มาทางเส้น 4041 นะครับ เส้นทางเขาโจดก็จะไปออกอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปข้ามแพกัน แล้วก็จะไปชมจุดชมวิวสูงสุดนะครับของเขาโจดกัน
กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะครับ200 Journey นะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพาไปดูเส้นทางเขาโจด เส้น 4041 กันนะครับ ว่าเส้นทางดีแล้วหรือยัง แล้วการเข้าโค้งในเส้นทางนี้นะครับ ว่าจะเจออุปสรรคอะไรไหมครับ ตามไปชมเลยครับ เส้นทางเขาโจดตั้งอยู่ที่อำเภอ ศรีสวัสดิ์ตำบลเขาโจดจังหวัดกาญจนบุรีครับ จะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางของเหล่านักบิดนะครับ ที่ครั้งหนึ่งต้องมาเยือนให้ได้นะครับ ด้วยความขึ้นชื่อในเรื่องโค้งที่เยอะ เหมือนภาคเหนือนะครับ โดยที่เราไม่ต้องขับรถหรือว่าขี่รถไปไกล ระยะทางเฉลี่ยจากกรุงเทพมหานครนะครับ ไปยังเขาโจดมีระยะทาง 211 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ซึ่งเราไม่ต้องเดินทางไกล ไปยังภาคเหนือ แต่ก็สามารถที่จะเห็นโค้งสวยๆได้กันนะครับ ที่เขาโจด เส้นทางบนเขาโจดจะมีระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเลือกใช้เส้นทางที่มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ขึ้นไปอำเภอหนองปลือ แล้ววิ่งตรงไปเรื่อยนะครับ ไปเส้น 4041 ซึ่ง จะทะลุออกอีกฝั่งหนึ่ง สามารถออกห้วยแม่ขมิ้น หรือว่าไปเขื่อนศรีนครินทร์ก็ได้นะครับ ลักษณะเส้นทางบนเขาโจด ก็จะเป็นเส้นทางคดเคี้ยวสลับกันไปนะครับ บางช่วงก็จะเป็นโค้งแคบ และลับตานะครับ ซึ่งเส้นทางบนเขาโจดไม่ควรจะใช้ความเร็วสูงนะครับ เนื่องจากจะทำให้เราหลุดโค้งได้นะครับ เพราะว่าโค้งที่เขาโจดจะเป็นโค้งที่ต่อเนื่องมากๆนะครับ หมดโค้งนี้แล้วก็โค้งหน้าก็รับต่อเลยนะครับ ถ้าเรามาด้วยความเร็วสูง มันทำให้เราหลุดโค้งได้ง่ายๆเลยนะครับ สิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในการขี่ ในถนนเส้นนี้ก็คือ การตัดโค้งนะครับ เพราะว่าบางช่วงอาจจะมีรถที่สวน เลนตรงข้ามเรามานะครับ อาจจะกินเลนเข้ามาหรือว่ามาด้วยความเร็วสูง โดยที่ว่า เป็นถนนที่ไม่ค่อยมีใครใช้นะครับ ก็จะคิดว่าไม่มีรถสวนมา เราต้องระวังอย่างมากเลยนะครับ ดูอย่างในคลิปนะครับ เห็นไหมครับ จะมีรถ ที่เขาตัดเลนมานะครับ เป็นรถกระบะส่งของ ซึ่งถ้าเรามาเร็วนะครับ หรือว่าเราตัดโค้งมา อาจจะเกิดการปะทะหรือว่าการชนที่รุนแรงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีสติตลอดเวลานะครับ ในการขับขี่ถนนเส้นนี้ อย่าสนุกจนเกินเหตุจนลืมไปว่า มันจะไม่มีรถด้านหน้านะครับ ในทางหลวงชนบทนะครับ เราต้องคำนึงเสมอว่า ถนนเส้นนี้ไม่ได้มีเพียงแค่เราคนเดียวนะครับ ที่ใช้ถนน เราต้องคิดเผื่อไปถึงคนอื่นด้วยนะครับ ผู้ร่วมทางในการใช้รถใช้ถนน
ตอนนี้เราก็อยู่บนเขาโจดแล้วนะครับ เราก็มาถ่ายรูปเล่นกันอยู่ตอนนี้ ก็ฝนเพิ่งตกลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิว น่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ ไปวันนี้เรามี สมาชิกมาหลายคันอยู่นะ ครับไปเราไปถ่ายรูปกันเดี๋ยว จุดชมวิวของเขาโจดแล้วนะครับ เป็นจุดสูงสุดของเขาโจดตอนนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่าง แล้วก็จะวิ่งไปข้ามแพขนานยนต์นะครับ เพื่อข้ามไปยังเขื่อนศรีนครินทร์ โอเคครับป้าเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า ไปดูโค้งด้านหน้ากัน จะสนุกขนาดไหนนะครับ ลองติดตามชมกัน
เส้นทางนี้ก็จะเป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จะไปลงทางอำเภอศรีสวัสดิ์ ซึ่ง ฝั่งนี้จะเป็นโค้งที่ ต่อเนื่องมากกว่าฝั่งที่เราข้ามมาเมื่อกี้นะครับ ลองสังเกตเส้นทางนะครับ เส้นนี้จะพับไปพับมานะครับ แบบเป็นโค้งต่อเนื่องตลอด เส้นทางลงมาเลยนะครับ ก็ต้องใช้ความเร็วที่ต่ำแล้วก็เกียร์ต่ำนะครับ ใช้ engine ในการช่วยเบรกด้วย
รถเรามาคันใหม่นะพี่
เพราะว่าถ้าเราลงมาแรงๆนะครับ
เคยรถเรามา
เราอาจจะได้ไปนอนคุกอยู่ข้างทางได้
บอกว่า
ส่วนด้านซ้ายมือของเรานะครับ ก็จะเป็นรุ่นพี่ในกลุ่ม ที่ลงกันมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแซงขึ้นไปก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกันข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปยังแพขนานยนต์นะครับ ที่ข้ามไปยังน้ำตกเอราวัณ ซึ่งแพ ขนานยนต์นะครับ
บอกว่ารถเรามากันใหม่นะแบบว่าเที่ยว
จะมี 2 เส้นทางให้เลือก
คุยแล้วก็ขึ้นมา
เส้นทางแรกนะครับ จะเป็นเส้นทาง น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ต่อถ่ายอะ
ซึ่งเราต้องขี่เข้าไปทางลูกรังนะครับ ประมาณ 3 กิโล ส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเลยอำเภอศรีสวัสดิ์มาประมาณ 10 กว่ากิโลนะครับ จะเป็นเส้นทางลาดยางปกติครับ ทางดีเลยขี่สบายนะครับ ก็จะไปออก น้ำตกเอราวัณ ซึ่งเราสามารถขี่ลงไปยังตัวเมืองกาญจนบุรีได้นะครับ
ถึงแล้วนะครับแพขนานยนต์อำเภอศรีสวัสดิ์เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมี แพให้เราข้ามไหมอ๋อมีนี่ ครับกำลังเข้ามาพอดีเลย อันนี้เราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็จะไปออก ทางน้ำตกเอราวัณ ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อคิวเขา ต่อใครอ่ะ โอ เคครับเดี๋ยวลองดูกัน โอเคครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบนแพขนานยนต์กันนะครับ ประมาณนี้